การที่โรงเรียนวัดบวรนิเวศ ได้จัด ให้มีพิธีการนี้เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นเครื่องหมายของคนดีที่ทำให้ เราท่านทั้งหลายได้ดำรงตนมั่นใจมั่นคงอยู่ ตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา วัดกับบ้าน นั้นเป็นส่วนที่สำคัญเสมือนกายกับใจ โรงเรียน หรือบ้าน ก็เป็นส่วนหนึ่งของกาย วัดหรือพระสงฆ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้าทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ ใจดีมีสุข ใจไม่ดีก็มีทุกข์ เราทั้งหลายที่อยู่ได้เพราะว่ามีใจดีมากกว่ามีสุขมากกว่า มีความไม่มีโรคมากกว่า เราทั้งหลายจึงอยู่ได้ จากโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนมาในปัจจุบันนี้ ก็ทำให้มีผลกระทบ มาถึงการศึกษาซึ่งเป็นหัวใจของคน ที่ ทุกคนเกิดมานั้นต้อง ศึกษา ต้องเรียนรู้ต้องมีปัญญา ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้านั้นก็มีบันไดสามขั้นก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลเสมือนรากฐานของอาคารหลังนี้ สมาธิก็เหมือนกับตัวอาคารหลังนี้และปัญญาก็เหมือนหลังคาของอาคารหลังนี้ ศีลสมาธิปัญญามีแล้วย่อมเกิดความสำเร็จจึงขออนุโมทนาและผ้าป่าที่ได้น้อมนำมาถวายพระสงฆ์ในวันนี้ก็ขอมอบให้กับโรงเรียน ไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ต่อไปขออนุโมทนา
สวัสดีครับผมเกษมชาติอาริมิตร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบวรนิเวศนะครับ ในโอกาสที่เราได้ร่วมกันจัดงานวันครบรอบ 129 ปีของโรงเรียนวัดบวรนิเวศในปีนี้นะครับ เป็นปีที่ 129 ในช่วงเช้าเราได้มีพิธีวางพานพุ่ม ถวายต่อ องค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ผู้ มีพระราชดำรัสให้ก่อตั้งโรงเรียนวัดบวรนิเวศ ขึ้นจนถึงปัจจุบัน แล้วก็มีพิธีสงฆ์พิธีบังสกุล แล้วก็ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์รำลึกถึงคุณของผู้มีอุปการะคุณต่อโรงเรียนวัดบวรนิเวศ ในปีนี้นะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีศิษย์เก่าร่วมมาจัดงานกันมากมายหลายคนหลายรุ่น เพราะว่าเป็นปีที่ 129 ถือว่าเป็นเลขมงคลของศิษย์เก่า เกือบทุกรุ่นที่ท่านได้มาร่วมงานวันนี้ แล้วก็โรงเรียนเราก็ได้รับการอุปถัมภ์ดูแลในเรื่องของการจัดงานครั้งนี้จากศิษย์เก่าแล้วยังมีท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดร.ฉวีวรรณ คำพาที่ ร่วมเป็นเจ้าภาพหรือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการจัดงานครั้งนี้นะครับ โรงเรียนก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานและก็มาช่วยงานในวันสถาปนาโรงเรียนนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ปีต่อต่อไปทั้งศิษย์เก่าและก็ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ท่านก็จะมาร่วมงานและก็จัดงานในวันสถาปนาโรงเรียนนี้อีกเช่นเดิมนะครับ โอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนวัดบวรนิเวศนะครับครบรอบ 129 ปีนะครับวันนี้พวกเราในฐานะ สมาคมศิษย์เก่าบวรนิเวศโดยท่านพลเอกนิพนธ์ศรีตบุตรนะครับนายกสมาคมศิษย์เก่าวันนี้ได้เดินทางมาร่วมงานมีพิธีสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบรมรูปพระจุลจอมเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับวันนี้ ท่านพลเอกนิพนธ์นะครับก็มาอยู่กับพวกเราตลอด ทั้งงานเลยนะครับแล้วก็วันนี้จะให้ท่านได้กล่าวอะไรสักหน่อยนะครับในวันนี้ครับ
ครับผมพลเอกนิพนธ์ศรีตบุตรนะครับ นายกสมาคมศิษย์เก่าบวรนิเวศผมรู้สึกภูมิใจนะครับว่าชีวิตผมเนี่ยที่ได้ดีมาเนี่ยก็เพราะโรงเรียนนี้นะครับคณะกรรมการของผมทุกท่านที่ยืนอยู่นะครับและผู้ร่วมงานก็รู้สึกภูมิใจในการที่เราได้มายืนอยู่ในจุดที่เราได้เกิดนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่านะครับวันนี้เป็นวันที่ ปิติยินดีสำหรับพวกเราเป็นยิ่งอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของเรานะครับเราไม่มีที่นี่เราก็จะโตอย่างนี้ไม่ได้ทุกคนก็ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการในชีวิตครอบครัวต่างๆก็เกิดจากตรงนี้เพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าผมขอส่งใจนะครับผ่านททบ 5นะครับว่าพวกเรานะครับสมาคมศิษย์เก่าบวรนิเวศมีความประทับใจและภูมิใจในวันนี้เป็นอย่างยิ่งและหวังว่าเราจะเก็บสิ่งดีๆในวันนี้กลับไปในดวงใจของเราตลอดไปครับ
ครับผมรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เกิดมาเป็นศิษย์โรงเรียนวัดบวรนิเวศแห่งนี้นะครับซึ่ง สร้างมา ถึง 129 ปีในปีนี้นะครับผมเองนั้นได้เป็นศิษย์เก่าเมื่อปี 2538 จวบจนปัจจุบันนี้ ก็มากกว่า 20 กว่าปีครับที่เป็นศิษย์เก่าที่นี่รู้สึกมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง รู้สึกซาบซึ้งในความเป็นโรงเรียนความเป็นครูเป็นศิษย์เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะครับของโรงเรียนเรานะครับก็อยากจะฝากไปถึง ศิษย์รุ่น หลังให้รักโรงเรียนเหมือนที่พวกผม สมาคมศิษย์เก่าบวรนิเวศ ในพระสังฆราชูปถัมภ์นี้รักโรงเรียนวัดบวรนิเวศครับ
สวัสดีครับผมในนามอุปนายกสมาคมคนที่2ของสมาคมศิษย์เก่าบวรนิเวศมีความภาคภูมิใจมากครับที่ได้มาร่วมงานครบรอบ 129 ปีของโรงเรียนวัดบวรนิเวศนี้ และตราบใดที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่เราจะไม่ทิ้งโรงเรียนวัดบวรนิเวศนี้เป็นอันขาดเพราะว่าท่านประสาทวิชาและทำให้พวกเราศิษย์เก่าได้มีความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดไป
ในนามของนายกสมาคมศิษย์เก่าบวรนิเวศนะครับผมขอขอบคุณทุกคนในที่นี้มีความภูมิใจทุกคนนะครับที่มีวันนี้ขึ้นมาได้และหวังว่าทุกคนคงจะคิดถึงโรงเรียนของเราไปตลอดและจะดูแลโรงเรียนเราเท่าที่เราจะมีชีวิตอยู่ขอบคุณมากครับ